Ai Channel ภาคพิเศษนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ประเทศเมียนมานะครับ มาร่วมบุญทอดกฐิน ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยได้ส่งลูกศิษย์ลูกหา มาทอดกฐินที่วัดป่าแห่งหนึ่งนะครับ ชื่อว่าวัดเย็นแงนะครับ ที่ชายแดน ประเทศไทยกับพม่านะครับ เป็นการทอดกฐินเพื่อสร้างทุกสิ่ง และเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยกับประเทศเมียนมานะครับขณะนี้มีทั้งคนไทยและชาวเมียนมาซึ่งเป็นคนท้องถิ่นท้องที่นะครับ ได้ร่วมริ้วขบวนในการแห่กฐินนะครับ เป็นที่ ปลื้มปิติแต่เป็นไปด้วยความสงบนะครับ ในบรรยากาศที่ในหลวงของเราได้เสด็จสวรรคตนะครับ ชาวพม่าก็ได้มีความอาลัยอาวรณ์นะครับ และก็ได้มาร่วมงานกันอย่างสงบนี่คือริ้วขบวนที่ค่อนข้างยาว และก็อยู่ในดินแดนของประเทศเมียนมานะครับ ขอเอาบุญนี้มาฝากพี่น้องคนไทยทุกคนและน้อมนำบุญนี้ถวายแด่พระเจ้าอยู่หัว ในหลวงผู้เป็นที่รักยิ่งของคนไทยทุกคน เพื่อส่งเสด็จท่านสู่สวรรคาลัยนะครับ Ai Channel ภาคพิเศษวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ